สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายไหวอีเฮ็ดซุปบักแปบเด้อพี่น้อง อาหารลาว อีสานบ้านเฮานะ อันมื้อนั้นเฮ็ดซุปผักซังบัดนี้เฮ็ดซุปปักบักแปบเอาซะ อันพวกผักนะเฮ็ดซุปอันปลางามงามเพิ่นไปหามาใหม่ๆเด้พี่น้อง อันบ้านพี่น้องฮ้องปลาหยังแต่แม่หั้นฮ้องปลากดปลากดน้อย อันต้มจ้ำต้มหยังก็ได้แล้วก็อีต้มป่นใส่ อันต้มป่นใส่กับอันซุปบักแปบนะมันอีแซ่บป่นป่นปลาใส่ปลาพื้นบ้านเฮานะแล้วก็มีผักชีหอมป้อมหรือหยังอะซะคั่วแก่นบักงาคือ คือสูตรอันผักซังหั่นล่ะพี่น้องทั้งเป็นบักแปบนี่เด้อบักแปบอ่ะเนี่ยบักแปบบักแปบมีมีหลายแนวพี่น้อง อันอันนี้รุ่นแปเนี่ย เนี่ยรุ่นรุ่นแปอืม อันรุ่นนึงมันนี่เป็นกลมๆตึงๆ อันอันนี้มันมันแปยายไหวเด็ดแล้วเนี่ย อันเด็ดเด็ดจังซะเด็ดซวยหัวซวยหางซะมันมันค่อยบ่ยะอันแปลว่าก่อนอีซุปมันเด็ดเด็ดออก เด็ดเด็ดแล้วก็ย่อยออกซะอันเด็ดให้ได้เบิดสุอันภาษายายไหวฮ้องเด็ดที่ว่าตัดนะนะแล้วมันมันมันอีบ่ยะเวลาเฮาไปนึ่งก็ได้คันเฮาฟ้าวก็ต้มก็ได้ ให้มันสุกแล้วค่อยมาเฮ็ดซุปนะแล้วก็ป่นปลาใส่อะจ้ะแล้วก่อนอื่นหั้นเฮาเอาหน่วยพอดีคันหน่วยแก่หลายก็บ่แซ่บบักแปบนะอันหน่วยแก่หั้นหวะที่มันเป็นแก่น มันเป็นแก่นตึงๆหั้นนะแล้วมันหยาบ มันมันมันซุปก็บ่แซ่บพี่น้องคันมันแปๆจั่งซี้หั้นแปลว่ามันยังอ่อนอยู่ซะมันแปๆซะเนี่ยแล้วพันหนึ่งได้หยะพันหนึ่งหั้นมันสิเป็นกลมๆ เป็นกลมๆ เป็นกลมๆ อันตึงๆอันนั้นก็แซ่บอันนั้นก็ได้ อันพันนั้นก็ได้ อันนี้พันพันแปเนี่ย พันแม่ฮ้องพันแป อันที่มันแปๆนะมันมันมันมีหลายรุ่นตัว รุ่นหนึ่งอันยาวๆคับฝ่ามือแพ่พี่น้อง อันเพิ่นฮ้องบักแปบปลาโลดอันที่มันเป็นยาวๆนะมันมีซุรูปแบบบักแปบก็ได้ มีหน่วยป้อม แล้วก็หน่วยแปแล้วก็หน่วยยาว หน่วยยาวให้มันมันเป็นยาวๆออกมาคับฝ่ามือพุ่นน่ะทั้งกลมๆคันนี้คือบักถั่วให้บักถั่วบ้านเฮาก็บ่แม่น มันก็เป็นรูปบักแปบ แต่มันทั้งกลมๆ คือปลาโลดหั้นน่ะว่าซั่นโลดยาวส่ำกับปลาโลดนะพี่น้อง แม่ฮ้องปลาโลดคันลูกบ่เคยเห็นก็อีบ่รู้จักปลาโลดแล้วก็ป่นปลานี่ใส่อย่าปลาพื้นบ้านเฮาเนี่ย เฮ็ดอ่อมกะแซ่บ ป่น ป่นใส่นี่นำกะแซ่บเนี่ย อ่อมใส่ผักชีหอมป้อมมันก็ แล้วก็ใส่ข้าวเบือนะ โอ้ย ปลาพื้นบ้านเฮานะ แซ่บพี่น้อง อันอาหารนะ ยายไหวเลิศจ้ำใส่กับข้าวเหนียว นี่แหละเบาหวาน <laughs> เบาหวานยายไหวมันน้ำตาลนี่ขึ้นนะ ทั้งแซ่บอีหลี พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา มีแต่อันแซ่บๆ สวัสดีจ้า